ท่านมาร์ควิสนายพลน้อยกำลังหลับอยู่ข้าเข้าใจแล้ว ท่านมาร์ควิสท่านรู้ไหมวันนี้ข้ามีความสุขมากที่ได้เจอนายพลน้อยข้าได้กินอาหารไปเยอะเลยเป็นอย่างนั้นเหรอแน่นอนว่าเธอมีความสุขทันทีที่เราพบกันเธอก็ทำให้ข้าโดนสายฟ้าฟาดใส่ที่ใบหน้าของข้าเลย นายพลน้อยช่างแตกต่างจริงๆนอกจากนี้ท่านมาร์ควิสท่านไม่รู้เหรอว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆขอให้ข้าเล่าเรื่องผีเพื่อเกลี้ยกล่อมให้เธอนอนหลับ สาวน้อยเจ้านอนเถอะนะเป็นเด็กดีข้าจะเล่านิทานให้ฟังดีไหมดี นายพลน้อยของพวกเราเยี่ยมมากเด็กคนอื่นๆจะยอมฟังเรื่องผีก่อนเข้านอนได้อย่างไร แต่อย่างว่ามันจะดีกว่าสำหรับเธอที่จะกล้าหาญมากกว่านี้เพื่อที่ข้าจะได้มั่นใจว่าจะมอบกองทัพราตรีให้กับเธอ แต่ว่าท่านมาร์ควิสอาการบาดเจ็บของท่านเป็นยังไงบ้าง <coughs> ข้ารู้สึกว่ามันจะเริ่มไม่เข้าท่าแล้ว ท่านมาร์ควิสท่านบอกกับข้าว่าท่านไม่เป็นอะไรและท่านไอออกมามีเลือดออกมาได้ยังไงผู้คนที่กำลังจะตายเป็นเรื่องปกติที่จะอาเจียนเป็นเลือด ท่านมาร์ควิสตั้งแต่ท่านอายุ3 ขวบเมื่อข้าไปรับท่านข้าเจ้าก็พูดถึงความตายทุกวันราวกับว่าเจ้ากำลังรอความตายของเจ้าเองแน่นอนว่าข้าตั้งตารอแต่มันน่าเสียดายที่โชคชะตาถูกตัดสินและข้าไม่สามารถควบคุมมันได้ทำไมเจ้าถึงทำเช่นนี้ไม่กลัวความตายงั้นเหรอ ข้าน่ะเหรอข้าคิดว่าเพราะความตายคือการเกิดใหม่ เอ๊ะ ระบบที่ถูกครอบครองโดยจิตวิญญาณเปิดใช้งานระบบการครอบครองวิญญาณ <laughs> ทักษะการครอบครองวิญญาณของข้ามีความชำนาญมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ห้องพักอาศัย ฮะวิญญาณเจ้าเด็กคนนี้หายไปไหนแล้ว ขนสัตว์นี่ โอ้เธอเป็นใครกันแน่นะถึงสามารถทำสิ่งชั่วร้ายเช่นนี้ได้ความผันผวนทางอารมณ์เกิดขึ้นเย่ซีคะแนนบวก11เย่ซีเกิดอารมณ์แปรปรวนคะแนนบวก1อะไรกันน่ะทำไมเย่ซีถึงให้คะแนนกับข้าได้ในเวลานี้เขาจะรู้อะไรไหมเนี่ยไม่เป็นไรแม้ว่าเขาจะรู้อะไรก็ตามมันจะไม่เกิดอะไรขึ้น ทำไมไอตัวเล็กนั่นมันถึงยังไม่ตายกันนะเสียงจากด้านล่าง มันถูกวางยาพิษแล้วท่านพ่อตาโปรดอดทนรออีก 2-3 วันฮะถูกวางยาพิษงั้นเหรอ เรื่องนี้มันน่าเชื่อถือหรือไม่หลังจากหลายวันมาแล้วเธอควรจะโดนยาพิษตายได้แล้วนะเชื่อถือได้ไม่ว่าจะอยู่ในอากาศหรือในผ้าปูที่นอนมันเป็นยาพิษร้ายแรงมันอยู่ในอาหารด้วย ไอสารเลวนั่นไม่มีความตั้งใจที่จะทดสอบยาเลย ช่วงนี้เขากินยาพิษ ทำไมกัน พิษมากมายขนาดนั้น เธอไม่ได้สังเกตเห็นอะไรแปลกๆเลยเหรอ เจ้าแน่ใจนะว่ามันโอเคแล้ว ต้องไม่มีปัญหา คนรับใช้ของคฤหาสน์ทั้งหมดถูกทรมานอย่างบ้าคลั่งโดยเธอ พวกเขาแทบรอไม่ไหวแล้วที่เธอจะตาย โดยเฉพาะสาวใช้สองคนนั้น เมื่อข้าไปจัดการมัน พวกเขายินดีที่จะทำให้ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรเลย โอ้ สาวใช้สองคนนั้น เมื่อเจ้าชายกลับมาที่เมืองหลวงแล้วครั้งสุดท้าย พวกเขาคือคนที่รับใช้ ใช่ ข้ายังอยากปีนขึ้นเตียงของเขา เจ้าชาย แต่น่าเสียดายที่เจ้าชายไม่ชอบข้า มันดูดีสำหรับข้า เมื่อเสร็จแล้วเด็กน้อยจะถูกส่งไปที่ตัวเมืองหลวงภายในวัง หืม ข้าถูกวางยาพิษเนี่ยเหรอ ทำไมข้าถึงไม่รู้สึกตัวอะไรเลย สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะ ยามันชะลออาการรักษาหรือไง เจ้าระบบ ข้าถูกวางยาพิษหรือเปล่า ระบบดำเนินการตรวจสอบพิษของ host ต้องเสีย 1,000 คะแนน การสกัดสำเร็จ ข้อเสนอแนะ ไม่ได้วางยาพิษ รายละเอียดขนนกอ่อนต่อต้านสารพิษในผิวหนัง 2 ครั้งกำจัดสารพิษจากเสื้อผ้า 15 ครั้งกำจัดสารพิษจากผ้าปูที่นอน 15 เวลา พวกเจ้าวางยาพิษข้าทั้งหมดกี่ครั้งกันแน่เนี่ย เจ้าระบบพี่ม้าเปียงกูกับข้ากินอาหารเข้าไปยังอยู่ดีไหม ระบบดำเนินการตรวจสอบสถานการณ์พิษของพี่ม้าเปียงกู่ต้องหัก 1,000 คะแนน การสกัดสำเร็จข้อเสนอแนะพี่ม้าเปียงกู่ไม่ได้วางยาพิษรายละเอียดไฟพิษในหุบเขาชายแดนไม่สามารถลุกลามได้ และวิญญาณไม่สามารถเข้าไปได้ พี่ม้าเปียงกู่เป็นตัวอะไรกันแน่นะทำไมเจ้าถึงเก่งขนาดนี้ ฮะระบบขึ้นว่ารอ ข้าแค่พูดในใจเองนะ ระบบอย่าหักคะแนนข้าเลย คำนวณราคาคะแนนต้องดึงคะแนน 500,000 คะแนน ล้มเหลวในการแยกคำเตือน เจ้าคะแนนไม่เพียงพอไม่สามารถดำเนินการได้จริงๆแล้วต้องใช้ 500,000 คะแนนในการตรวจสอบความเกี่ยวข้องของสายพันธุ์ม้าของพี่ม้าเปียงกู่เป็นสัตว์ในตำนานงั้นเหรอ เมียวเมียว สถานการณ์ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมข้าควบคุมแมวตัวนี้ไม่ได้ เมียว สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะ เจ้าแมวส้มอ้วนใหญ่ เจ้าอย่ารีบวิ่งเร็วไปสิณวังหลับไหลของนางสนมเจิน ดู เมียว เมียว เมียวสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ เจ้าแมวฟ้าตัวนี้ เมียวเมียว เสี่ยวไป เจ้ากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย เมียวเมียว เจ้าเสี่ยวไป เจ้าจะเสียบแมวตัวนี้จริงๆด้วยเมียว เจ้าจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ เจ้ากลับบ้านกับข้าดีกว่า ฟื้นฟูความรู้สึกของเจ้าแมว ร่างกายของแมวส้มอ้วนตัวนี้ไม่ดี อย่างน้อยมันต้องผ่านการฆ่าเชื้อก่อนที่มันจะได้ครอบครองจิตวิญญาณของมัน จวนบ้านพักอาศัย ข้าเหนื่อยชะมัดเลย เหมียวเหมียวเหมียว เจ้าเสี่ยวไปกระวนกระวายอะไรเนี่ย เจ้ากลับมาแล้วงั้นเหรอ เป็นยังไง ไปเล่นสนุกอะไรมา ฮะ เจ้ามาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ข้าเข้ามาตอนไหน ข้ามาจากที่ไหนตอนนี้มันไม่สำคัญ นิกายชั่วร้ายของเจ้าเชี่ยวชาญในวิธีชั่วร้ายที่คดเคี้ยวแบบนี้งั้นเหรอ ข้าใช้วิธีชั่วร้ายที่ไหนกัน ข้าไม่ได้ถูกครอบครองโดยสัตว์ตัวเล็กขนาดนี้ที่มีจิตวิญญาณต่ำและสติปัญญาซึ่งไม่ผลกระทบต่อข้า นอกจากนี้เจ้าไม่ได้ขอให้ข้าเพิ่มความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณของข้างั้นเหรอ พี่มาเป็นกูรู้สึกสงสัยคะแนนบวก9เอาล่ะเอาล่ะ เจ้ากลับไปเถอะ ข้าจะนอน ฝันดี เย่ซีรู้สึกผันผวนทางอารมณ์คะแนนบวก1วันที่2ยามเมา ถ้าออกมาหน้าประตูห้องเช่นนี้ ไอ้เจ้าสุนัขล่าเนื้อนั่น มันไม่ได้อยู่ที่นี่งั้นเหรอ แต่เขาจะทำอะไรได้บ้างนะ แม้ว่าเขาจะอยู่ที่นี่ เฝ้ามองข้า ข้าไม่ได้ทำอะไรไม่ดีเพื่อทำลายสวรรค์ และเหตุผลอะไรข้าต้องกลัวเขาด้วย ฟุบฟุบฟุบเอ๊ะ ไอ้เจ้าสัตว์ตัวนี้ดูกระตือรือร้นมาก ถ้าอย่างนั้นข้าจะเลือกเจ้าในวันนี้ วงไทฉิน เปิดโหมดร่างกายวิญญาณ เจ้าเด็กนี่เอาอีกแล้วนะ อารมณ์เย่สี่แปรปรวน คะแนนบวก1เฮ้อ เกิดอะไรขึ้นกันนะ เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ เจ้าแมวส้ม เมียวเมียวสอยยิกยิกสอยยิกยิก เจ้าแมวตัวนั้นไม่มีวิญญาณร่างกายของเธอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ว่าเธอจะสิงร่างยังไง เธอจะไม่มีความสัมพันธ์กับแมวแบบนั้นแน่ๆ แล้วใครจะไปรู้กันว่าแมวตัวใหญ่แบบนั้นจะซ่อนเด็กเอาไว้ กินอะไรเนี่ย เฮ้เฮ้ยน้อย เจ้าหยุดนะ มารับคะแนนกันเถอะ เยสสี่พันผวนทางอารมณ์คะแนนบวก1เจ้าเมื่อคืนเคยได้ยินไหมว่ามีพังพรตัวหนึ่งหลุดเข้ามาในห้องพักน่ะ ฮะ ข้าเพิ่งได้รับข่าวจากวังมาเมื่อเช้า พังพรเข้าไปในบ้านของเหมือนปิงผิง เมื่อคืนทำบ้านให้บ้านของเขาเหม็น พวกเจ้าสองคนนำตัวโล่หยูมาที่นี่ คือข้าไม่ได้ตั้งใจนะ ข้าตั้งใจนะ <laughs> ฮะ อะไรนะนี่เจ้าการกระทำแบบนี้หมายถึงอะไรกัน เจ้าจะให้ความตายกับข้างั้นเหรอ เจ้าใช้กิจเล่มนี้เป็นอาวุธไปก่อนนะ คือว่าข้าไม่ต้องการกิจเล่มนี้ ข้ามีอาวุธของข้าอยู่แล้ว ช่างยุ่งเหยิงเหลือเกิน เจ้าสามารถใช้กิจเล่มนี้ไปก่อน และข้าจะช่วยเจ้าหาอาวุธที่เหมาะสมสำหรับเจ้าอีกที เจ้าสมควรที่ต้องใช้อาวุธหนักนะ ข้าพูดตรงๆเลยนะ เจ้าแค่คิดว่าข้าเหมาะที่จะเป็นหลี่กุ้ยที่มีค้อนสองอันในมือใช่ไหม เจ้าพูดถึงหลี่กุ้ยคือใครงั้นเหรอ เจ้าไม่ต้องกังวลไป เจ้าไม่รู้หรอก ตามข้ามา โอ้ เจ้าลองปล่อยหมัดของเจ้าลงไปที่พื้นสิ หืม เจ้าจะให้ข้าต่อยลงไปที่พื้นงั้นเหรอ เป็นยังไงบ้าง เจ้าดูสิ ข้าดุร้ายยังไง พลังของเจ้านั้นบริสุทธิ์ แต่เจ้าไม่รู้ว่าจะใช้มันอย่างไร มากกว่าครึ่งหนึ่งของพลังของเจ้าสูญเปล่า หืม ตุบฮะ ฮะ นี่เจ้าทำได้อย่างไร นี่คือวิธีที่ข้าใช้มัน วิธีของเจ้านั้นดูรุนแรงมาก แต่พลังการข้านั้นน้อยกว่า มันไร้ประโยชน์ที่จะพบปะปรมาจารย์ที่แท้จริง งั้นเจ้าก็สอนข้าสิ กิจของเจ้าอยู่ที่ไหน อยู่นี่ เจ้าหยิบกิจขึ้นมาและตัดหินก้อนนี้ด้วยความแข็งแกร่งที่ดีที่สุดของเจ้า เฮ้ยข้าทำผิดวิธีหรือเปล่านะ เอากิจมาให้ข้า เจ้าเห็นไหม ว้าว เจ้าเข้าใจแล้วใช่ไหม เข้าใจแล้ว แรงเดียวกันรวมตัวกันเล็กน้อย ไม่เทียบกับพื้นที่ขนาดใหญ่ ระดับของแรงจะแตกต่างกัน ผลจะแตกต่างกันเกินไป สิ่งนี้เรียกว่าความกดดัน เจ้าพูดว่ากดอะไรนะ ไม่เป็นไร กุญแจสำคัญคือข้ารู้เหตุผล แต่ข้าควรทำอย่างไรดี เจ้าถูกผนึกพลังเอาไว้ และไม่สามารถใช้พลังงานของเจ้าได้ ดังนั้นเจ้าสามารถฝึกฝนวันต่อวันเพื่อค้นหาสัมผัสมันได้ ข้าพูดมานานแล้วว่าเจ้าต้องการฝึกฝนเป็นเพียงพันครั้ง ยากกว่าคนอื่นหมื่นเท่า เจ้าต้องเตรียมตัวให้พร้อม โอ้ ข้าเข้าใจ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ข้าจะทำลายตาประทับไม่ช้าก็เร็ว ถ้าอย่างนั้นหลังจากนี้เจ้าควรฝึกฝนอย่างหนัก ข้าจะมารับเจ้าในอีก3 วัน